กูบอก
อุ้ย
ตกใจทำไม
หัวโยกเลยทำไมอันยานิ่งจัง
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมมันแตกด้วย
โอ้โหทำบ้านเขาพังละ
ไม่ละ
ค่อยๆค่อยๆทีละอันครับทีละอัน
เขาบอกว่าให้หาทำกิจกรรมกับเด็กหากิจกรรมทำกับเด็ก
อืม
กิจกรรมต่อไปคือเอาไม้กวาดมานะ แล้วก็
ทีละอันทีละอัน
เดี๋ยวให้กวาด
เห็นไหมอุ้ยกระเด็น
เอ้ยพี่วา ขนมปังหมดแล้วอะไรนะ
โอ้โดนจมูก
อ๋อโดนจมูก
โอ้โดนจมูกแล้วโอ้ไม่เป็นไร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 
ค่อยๆครับทีละอันทีละอัน
มันแตกเร็วจังอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไร
ใช่ครับถ้าเกิดว่ามันเขาเรียกอะไรสีบราวน์มากๆเนี่ยมันจะแตกไวลูก
โดนจมูกแล้วบอก ดูพี่ดูพี่ โดนจมูกเหรอโดนจมูกพี่ว่าเหรอ
มันคือการปฏิ สนธิกันใช่ไหม
ปฏิสนธิอะไร ปฏิกิริยา
ปฏิกิริยา
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหไกลมาก
ก็เนี่ยไง
อ่ะนี่นี่
พี่น้องพี่อยู่ใกล้ๆกันหน่อยสิ
กิจกรรมต่อไปคืออะไร
อยู่กับป้าปุ๊ก
กวาดพื้น
ใช่เดี๋ยวเอาไม้กวาดมาให้เขากวาดพื้น
โอ้ ใครแกล้งเนี่ยกระเด็นมานี่เลย
โอ้ยเด็กๆนี่ถามเลยพ่อๆกับมามีก็เคยเล่นนะ เก็บไว้ดิเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ให้พ่อๆกับมามีเล่นนะ
แล้วหนึ่ง
มันโดนแก้มไม่ใส่ลุงอะเมื่อกี้
โดนไหม พ่อก่อนพ่อลูกค่อยๆใส่ครับค่อยๆใส่ ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรมันของเล่นมันของเล่นเฉยๆ
สนุกไหมเนี่ย
เอามาอยู่ไกลๆก็ได้มา
แค่แลสวันเลยพิธีเราต้องเก็บไว้
เอาไว้ได้เทด้วยกันสิครับ ทำไมเม็ดปอแปะโดนน้ำแล้วถึงแตก อ๋อ เมื่อสัมผัสกับน้ำมันก็จะดูดน้ำเข้าไปทำให้เมล็ดพองตัว จนมันแตกออกเพราะว่ามันบวมเป่ง
กินสิกินกินกับมือ โอ้โห
นี่
เต็มพื้นเลย
นี่น้องพี
ใช่ดิเดี๋ยวเอาไม้กวาดมากวาดทีละอัน
เปลือกเขาอะเวลาเราใส่เข้าไปในน้ำอะเขาก็จะดูดน้ำเข้าไป
เห็นไหมพวกเราไม้กวาดใส่นะ
จนเมล็ดเขาอะมันใหญ่มากใหญ่ๆๆๆจนมันไม่ไหวมันก็เลยปลุ้ง explode ออกมา
จบอันนี้เขาแตกหมดยัง
อ่ะนี่
นี่
หมดยัง
เอาอันสั้นๆสิ
ไม่มีแล้ว
แตกหมด
หมดแล้ว
นี่เขาแม่บ้านเขาทำงานแล้ว
หมดแล้วอ้าวกิจกรรมต่อไป เดี๋ยวทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะเด็กๆนี่อัญญาดูนะคะเวลากวาดกวาดไปทางเดียวกันอย่างนี้นะคะแล้วก็เบาๆมากวาดเบาๆเบาๆถ้ามากวาด
เขาพี่ทำด้วยได้ไหม
ทีละคนได้ไหมครับ
น้องพีอยู่กับป้าโป๊กโลกมาอยู่กับป้าโป๊ก
โอเคถ้าอย่างนั้นพี่บีอันใหญ่กว่านี้ขึ้นฝุ่น
คือเอาง่ายดู
ตัวบ้า ถ้าอย่างนั้นพี่วันนี้แทน
เนี่ย
ได้
เอาไม้กับป้าโป๊กไป น่ะน้องพีช่วยป้าโป๊กเร็ว
เดี๋ยว
สรรหา อ่ะอันนี้อันนี้
เออ
มือขวาไม่ว่าง
ค่อยๆนะน้องพี่
มือขวาไม่ว่าง
มีขนมตลอดเวลาเรา
นี่แล้วก็ส่วนอีกสองคนที่เป็น
อันนี้หนูกวาดใช่ไหมลูกอันนี้หนูกวาดแน่นะ
แต่รู้สองคนที่เป็นตรวจไปแล้วนะ
นี่สองคนที่ทำกิจกรรมกับผู้ใหญ่ทุกอย่าง พี่ครับเอาเม็ดนี้เข้าไปหน่อยได้ไหม เม็ดนั้นอ่ะหายไปแล้ว
ไอ้บัวไปหลังบ้าน
ช่วยหลานกับน้องพี
เอออัญญาช่วยกับน้องพี
บืนแม่มด
มันเป็นม่วงๆจริงว่ะ
น้ำแม่
พี่ธีไม่ช่วยกวาดกวาดเหรอ ช่วยกันกวาดไหม
ไม่เอา
ไม่เอา
ทิ้งเลยลูกเออ
ทิ้งมานี้ทิ้งมา
น้องพีทำให้มันดีๆครับ